บักหอย ว้าว
อะไรวะ
แซ่บๆครับแซ่บๆว้าวว้าว
โหเนี่ย
มาครับมามา โอ้นี่มีแล้วครับครับ มาซิมเบิ่งเฮาซิมซิม ว้าวแซ่บๆครับแซ่บๆ อื้อหือทีเด็ดทีเด็ด ไม่จิ้มผมเบิ่งไม่จิ้มรวดมึงไม่จิ้มรวดเนี่ย อื้อหือ แบบแซ่บ
ดู ไม่จิ้มผม
อืม
แต่หอมหอมจริงครับ
อื้อหือ จังแซ่บครับ
อร่อยมาก อร่อยจนอร่อยมากเลยนะครับ
เอาใส่เปลือกมันเอาใส่เปลือกมัน ว้าว บอกเพิ่นเนี่ยแซ่บบ่
อือผมแซ่บเลยนะครับ
ครับผมแซ่บไปกินหลายเฮา
อืม
โอ้ยังแซ่บ โอ้ครับผม
เอาอีก
นี่แต่ เม็ดนี้ครับ อื้อหือ
กินไม่พอ เอานี่ โอ้ยบอกเลยเอานี่
อื้อหือ เอาหยังมาแลกกับบ่ยอมครับแซ่บหลาย อื้อหือทีเด็ด อื้อหือ
บางครั้งเลยอ่ะ
แซ่บเบ้อ บ่แซ่บเลยเนาะ หาเองแซ่บเอง
หาไปหามือ
อืม แซ่บแซ่บห้อง
โอ้ยเฮียซินี่
อื้อหือ
เฮียซินี่
มาครับมากินน้ำกัน แซ่บอีหลี ต้มโดนไปหน่อยครับ มันก็เลยหัวหด หัวหด ลองกินเบิ่งคือจังเขาดูคือกินได้หลายนะ อืม
เฮียนะพ่อ
อื้อหือ
เฮีย
จังแซ่บครับ แซ่บ น้ำจิ้มกับรสเด็ด โอ้แซ่บแซ่บ อืม หอยจะมีตัวน้อยยังไงครับ แซ่บอื้อหือ อืม ทีเด็ดทีเด็ดครับ อื้อหือ
เอาออกมากินที่เดียวเลย
อืม อันนี้บอกให้เชอรี่ สีทอง
ใส่
แซ่บช่างแซ่บครับ อืม อื้อหือ
เสียบไม้ เสียบไม้ เสียบไม้ไว้ก่อนแล้วค่อยกินทีเดียว
คือจังเขา เลี้ยงไว้อย่างนี้ครับ
เขาเรียก
ปล่อยตามธรรมชาติ แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เพื่อนเพิ่นกินน้ำเนี่ยน่ะ
อ้าว
ฮะ
มาเด้อท่านผู้ชม
มาเด้อ มาเด้อท่านผู้ชมมากินนำกัน
อืม
แซ่บๆครับพี่น้อง
แม่ไฟเอาวันเนี่ยใส่เข้าไปอ่ะ แม่แหม
โอ้ยมัน
ของมันก็รู้เข้าไปของมันได้
อันมันใหญ่โพดเลยอะโคตรใหญ่พ่อ
ห้องน้ำห้องน้ำน้ำ อืม
ใหญ่ใหญ่มาก
อืม
อะไรได้กินสูตรเด็ด สูตรดี
อื้อหือแบบ รสเด็ดอีครับ
ใส่ใหม่เดียวพ่อใส่สองใหม่ลืมไป
อื้อหือ
เฮ้ยอันนี้มันคือมี พ่อ
เด็ด
แม่เห็นบ่
เด็ดอีหลีก็คือเนี่ยครับ
มากินนำกันว่ะ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม จิ้มเด็ดๆ อื้อหือ บ่ค่อยเผ็ดปานใดครับ แซ่บ อื้อหือ
อร่อยมากเลยอะ
อืม
แซ่บ
มากินนำกันครับ
กินเหมือนใดอยู่บ่
โอ้ กินเบิดเลยครับ อื้อหือ
แม่ง ขี้ดินพ่อต้องหันหลังกินขี้ดินเข้าไป
แซ่บอีหลี โอ้
แซ่บจนลืมกินหอย แม่นบ่
อืม
เฮ้ยลืมไป เอาผิดที่
หาไม่ได้ต้องกินนะครับ กินบ่ได้ อื้อหือ แซ่บ
อร่อยมากเลยพ่อมีหน่วยใหญ่ๆให้หลาบ่อย่าว่านะหน่วยใหญ่ๆกินแล้วอะ โอ้ยพ่อหน่วยใหญ่ไปแล้ว โอ้โห แซ่บจนลืมกินหอยเลยนะ น้ำออกมา มันต้องเฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นบ่พ่อ
อื้อหือ
หอยจูบ หอยจูบก็ต้องจูบ เฮ้ยของอายบักเขือผัด
พ่อกันน้ำ
บ่ได้
พ่อน้ำ
กูเฮ็ดไว้แล้ว กูเฮ็ดกินเองนะพ่อ อย่าลืมเด้อ
เดี๋ยวเอากับแกล้มมาเบิ่งครับกับแกล้ม
ผู้สาวหน่อยที่
อย่า อย่าแม่เพิ่งบอกว่า มันเท่อิหยังใส่นี่นี่ อี เอ๊ะ อ๋อ
โอ้เอาสองละไม้เรื่อยพุ่นเนี้ย
เนี่ย เพราะอะไร
อยากใส่ ผงชูรส แล้วแม่เราขอไปเติมแม็กกี้
ครับท่านผู้ชมที่เว้า
แม็กกี้
คำบ่ดีไป ขอโทษได้ครับ
นี่ครับ
ฮะ ดอกกัญชามันเป็นจั่งใด
นี่ครับ
แม็กกี้
อือหือ
พอบ่
อืม
แม็กกี้ฝาเขียว
อยาก
บาร์บีคิว
กินกับดอกสั้นกับแซ่บครับ อื้อหือ
เฮ้ย อร่อย
อืม
อร่อยเฉย
อื้อหือ
แม่รอเล่นปะเนี่ยไม่ขี้ดิน
ครับอื้อหือ อ่ะเวอร์ครับ
เดี๋ยวมาเด้อ เฮ้ย ไปเติมน้ำก่อน
ครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพามา กินหยังต่อไปครับ มาเบิ่งกันเลยว่าจะกินหยังครับ เจอกันคราวหน้าครับ ขอบคุณที่รับ
หนึ่งคนเบิ่ง
ฟังกันด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
หนึ่งคนเบิ่ง เห็นบ่
ครับผมขอบคุณครับ
มีแต่คนล่ะ แกงตัดใหม่ตัวน่ะ มีคนมาเบิ่งจักคน
เดี๋ยวเบิ่งก่อน